สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ทำอาหารกุ้ง ทำเหยื่อกุ้งครับ เหยื่อดักกุ้ง ทีนี้เราก็จะมาใส่ให้ดูครับ จะได้ผลจริงหรือเปล่า ก่อนจะไปดูก็อย่าลืม ฝาก ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับกับดักกุ้งเราก็ ไม่ต้องลงทุนเยอะครับ เอาแค่ขวดน้ำอัดลมครับผม มัน หมายของเราครับ เป็นสระ สระครับ สระนี้สระเดียวครับ จะได้ผลหรือเปล่า วัดกันตรงนี้เลยครับ จะมีกุ้งหรือไม่ก็ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับ ได้ไหมกุ้ง ครับ จะมีกุ้งให้เราไหม ทำเหยื่อเสร็จก็มาลุยกันเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ หนึ่งอันครับ นี่ครับเหยื่อเราเตรียมมาแล้ว ใส่เหยื่อเข้าไป ชึบ ที่สองครับอันที่สอง ใส่ตรงไหนครับอันที่สอง ใส่ตรงนี้ครับอันที่สองครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ อุ้ย ลอย ลอยสักลงไปอีกครับ โอ้เหยื่อลอยครับ เหยื่อลอยเลยครับ ข้าวจีเยอะไปหน่อย เอาใหม่ครับเอาใหม่นี่ เราจะไม่ใส่จมน้ำครับกลัวกุ้งตายครับ โอ้ไม่ได้อีก ต้องลงอีกครับกุ้งจะออกครับ นี่ โอ้ ท่วม นี่ครับพอดีครับ นี่เลยครับพอดีครับ เราจะดักปลาซิวด้วยนะครับ กุ้งอย่างเดียวไม่พอครับ นี่ นี่ครับที่ดักปลาซิวของเราครับ เหยื่อก็คล้ายๆกันครับ ไปดูสูตรได้ครับ อยู่ในคลิปทำไว้แล้วครับ นี่ เราจะเอามาลอยอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกันเลยครับ วัดกันเลยกุ้งกับปลาซิว อ่า นี่แหละครับ ปล่อยไปเลยครับ หนักๆไปเลยครับตัวสุดท้ายครับนี่ เจอกันครับพรุ่งนี้เช้าครับ โอเคครับ มาดูครับตอนเช้าแล้วครับผม นี่ครับหลังจากเราใส่หนึ่งคืน จะมีกุ้งไหมครับนี่ครับ กุ้งครับผม นี่ ก็ได้อยู่นะครับ เทให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับผม กุ้งฝอยครับ ถือว่าสูตรนี้ถือว่าโอเคนะครับ จะเอาไปเลี้ยงครับโอ้ เยอะเลยครับนี่ นี่ มี ครับนี่ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงครับ หายากแล้วครับ เอาไปทำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับ อย่าดิ้นสิลูกนี่ ลงไปเซ่ นี่ครับ โอ้มาดูตัวนี้ครับเยอะครับผม เข้าเยอะมากครับ ปูด้วยครับ โอ้เต็มขวดครับผม ปลาซิวบอกเลยครับ เต็มขวดนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็โอเคนะครับตัวนี้นี่เข้าอยู่ครับ เทให้ดูครับ นี่ มาแล้วครับ ไข่เลยครับ นี่ครับไข่ครับ เดี๋ยวไปทำแม่พันธุ์ครับ โอเคครับโอเคครับ มาดูอันนี้บ้างครับ โอ้โหมาแล้วหนึ่งตัวครับ นี่ครับไข่ครับผม ไข่ครับ ดูนะครับจะได้กี่ตัวครับตัวนี้โอ้เยอะมากครับ เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ นี่สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด ไม่ตายสักตัวนะครับนี่ แปดตัว เก้าตัวสิบตัวนะครับ สิบเอ็ดตัวนะครับ เจออันนี้เข้าไปครับ ได้มาสิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยวไปเอามาอีกครับ อันนี้ครับ สามครับ ลงไปแล้วสามครับ สามตัวนะครับ อุ้ย อุ้ย ดีดครับ ดีด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวครับ ถ้าเข้าแบบนี้ ทุกอันนี่ร้อยตัวนะครับนี่ ครับ โอ้ ขนาดขวดน้ำอัดลมนะครับ ถ้า กับดักดีๆหน่อย ก็จะโอเคกว่านี้นะครับ เราเล่นขวดน้ำอัดลมครับ เบาๆครับ ลองเหยื่อเฉยๆครับ อย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับนี่ นี่ครับ คัดมาแล้วครับ แยกเศษอาหารออก ก็จะได้นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ในขวดนะครับ เยอะอยู่ครับ สิบขวดครับนี่ สิบขวด ตัวนี้ว่าจะเอาไปเลี้ยงนะครับ คัดเอาไปเลี้ยงก่อนแล้วก็จะมาทำอาหารนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ